สวัสดีสวีดัตนะครับ ไม่เจอกันนานนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว FC ที่น่ารักทุกท่านสบายดีบอนะครับ มา ก่อนอื่นนะครับ ขอคนละไลค์ก่อนนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม นะครับ มา ผมมาเจอกับพี่อะไรเนี่ยนะครับเอาเบาๆก่อนนะครับ ไม่ได้เจอกันนานๆอย่างนี้เนาะมันก็ เป็นยังไงที่แบบไม่คุ้นเคยนะฮะ ตายละ ไม่มีลูกแทงเลย พี่น้องเลย เฮ้อตายแล้ว ต้องกันนะครับลองดูครับ มันว่าจะไปยังไงนะครับ ขอแค่โดนครับอ่ะโดนนี้ก็กันดีไว้ก่อนนะครับ <coughs> มา อย่าลืมนะครับ ก่อนอื่นต้องขอคนละ ไลค์ก่อนเด้อ นะครับ ว่าผมจะสู้พี่เขาได้ไหมน้อเนี่ยนะครับ เตะออกอีกอ๋อเฮา ยังไงอะไรของเขาเนี่ย ถ้าลองดูนะครับ ผมจะลองดูนะครับ เตะลงก่อนนะครับ พี่แชมได้ไหมเนี่ย พี่แชมไม่ได้นะครับ พี่แชมไม่ได้เนี่ยผมเอาทำไงเอ่ย โอ้โหนะครับ เฮ้ย เอา ผมจะแทงอันนี้ดูนะครับว่าจะเป็นไปอย่างที่คิดหรือเปล่านะครับไม่มีลูกเล่นนั่นครับ อ้าวลงพร้อมกันเลย นะครับเย็ดเป็ด ตัวไป4 แต้ม <laughs> อ้าว5 แต้มนี่ อ๋อนะครับ ก็อย่างนี้นะฮะไม่ได้เล่นนานนะครับ เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ วอนซะแล้วผมเนี่ย วอนแพ้ซะว้าวพี่ทำไมเบาจัง พี่ออมผมมันมากเกินไปปะเนี่ย ผมจะลองเล่นแบบ สกรูดูนะครับสกรูดึงนะครับเอาเตะออกมาน้อยไม่ได้นะครับอ่ะ สงสัยเราจะเล่นพี่แชมก่อนนะครับ พี่แชมก่อนดีกว่าเนาะ เฮ้ย มา รูเดิมครับแต่ว่าคนละมุมนะครับ ลูกนี้ผมจะลงหรือเปล่าเนาะนะครับ อ้าว นั่นไงเห็นไหมเห็นไหม โอ้ นะครับ สังงั้น ผมว่า เจ้านี้เขา ออมผมมากเกินไปแล้วนะครับ ผมก็เลยชักจะเล่นไม่มันแล้วอ่ะ <coughs> พี่แชมป์มาอีกทีสิ เอาตรงๆว่า ผมอยากเล่นกับคน นี่ไง กับคนที่เขาแม่นๆนะฮะ เห็นไหม นะ โอ้ยง่วงเลย เล่นกับพี่ชายคนนี้ง่วงเลยผมเอาตรง เอาใหม่นี่เมื่อกี้แชมป์ ผมเล่นแชมป์ทำไมผม โอ้ เขาทำอะไรของเขาวะน่ะ ผมจะลองหยอดดูนะครับ มันจะเป็นไปตามที่ผมคิดหรือเปล่าโอ้ <coughs> เบาเกินนะครับนะ จะตามเล่นพี่แชมป์ให้ได้เลย นะครับ พี่แชมป์ดี อะไรไม่ได้เรื่องเลยนะครับนะ อาจจะลองเล่นลูกนี้ดู ที่ไกลกันเนี่ย โอ้ ไม่ฟลุกนะฮะ จริงๆแล้วเมื่อกี้ถ้าผม เล่นอีกเหลี่ยม ก็ได้นะครับ แต่ผมจะลองดูอีกมุมหนึ่ง ก็พลาดนะครับ อันนั้นนะ วันนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ไปใช้สิทธิ์กันหรือเปล่านะครับ สำหรับผมไปใช้สิทธิ์ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ว่าแล้วเอา เลิกแล้ว เลิกแล้ว เย็ด ได้ไงเนี่ย ตั้งไกลมันยังวิ่งมาลงอีกนะ ดูดิดวง เอาดิเอาดิ กดแม่งลูกนี้ดีกว่า มองไม่ชัดเลย อ้าวอ้าวอ้าวเกือบฟุกเย็ดเป็ด ไม่เอานะครับ อ้าว อะไรของพี่เขาเนี่ย โอ้ ลูกพี่เนี่ย ไม่ฟลุกสักลูกนะครับกะจะให้ฟลุกเมื่อกี้ไม่ฟลุกไม่เป็นไรนะครับ เอาเดี๋ยวลองดูตรงนี้ด้วย ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ก็อุดตูดลูกนี้ก่อน แรงเกิน ไม่แรงเกินครับ ไม่เกิน โอ้โห ตายแล้ว โอ้ยมากันตัวเองเนาะผม เอา <coughs> ลูกกันลูกนี้นะครับ ได้ผลนะครับ ไปฟุกลงซะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นพี่แชมดูนะครับพี่แชมผมจะได้เรื่องหรือเปล่า นะครับ โหพี่แชมอะไรเงี้ย โอ้แรงไปป้าพี่ กดแม่งพี่ดำเลย แดงอย่าลงนะเว้ย โอ้ขาวลง <laughs> อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนมากนะครับจะเป็นอย่างเงี้ย ดู ดูดูดูวางยาซะแล้ว วางยาผมซะแล้วซิ เอาดิ โอ้ยโทษทีครับ <coughs> ผมจะลองแทงกันไว้ก่อนนะครับ กันนะเนี่ย โอ้ย เออว่ะ อะไรของเขาเนี่ย อ้าว หมดโต๊ะเลยดิ มันอยู่อย่างเงี้ยหมดโต๊ะเลยดิเย็ดแม่ เอาลูกไหนก่อน เขียว เขียวไม่ได้ นี่เนี่ย ชมพูก่อนดีกว่านะครับ โอ้ยทำไงพี่ชอกจะออกมาวะเนี่ย ช็อกไม่ออกมา เฮ้ย ไม่หมดโต๊ะเลย ช็อกไม่ลอยฮะ โอ้ ไม่ทีดิ ขึ้นมาไม่แรงพอนะครับ ไม่หมดโต๊ะ ถ้าผมยิงเบาเมื่อกี้ก็หมดนะครับ ก็เป็นอันว่า เฟรมนี้ผมเอาชนะเลิศไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเด้อนะครับ เจอกันเฟรมหน้านะครับ สวัสดีครับ